อีหยังก็ อีสมหมู
เดี๋ยว
อีกแล้วผิดแต่
กูหัวมองกันกูหัวมองโอ้ย กูหัวมองกัน
อีหยัง
แบกหมูกระทะเรากินแล้ว
นี่นะผิดสด
เรากินกันแล้วเป็นตัวกันหมูกระทะ
ตอน
เราหัวตัวตัวกูส่วน เขาไปได้เธอเรากินมากินก็
บอกสัญญามาเอาแก้ว เอาก็สิมาส้มกันแต่บักเทา
สวัสดีค่ะพบกับช่องจูนชาแนลนะคะพี่น้องมือนี้เขามาร้านนานาเค้กร้านเค้กที่อร่อยที่สุดในสามในอำเภอเลิงนะคะพี่น้องอันนี้คือสาขาสองนะคะแต่สาขาสาขาแรกอยู่ที่เลิงเก่าสาขาที่สองอยู่ที่เลิงใหม่นะคะตรงข้ามกับเงินด่วนนะจ๊ะ สินสุนทรอ่ะสุนทรไทยนะคะพี่น้องมือนี้เขาจะมาซื้อเค้กไป เซอร์ไพรส์เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะพี่น้องมาเข้ามาเลยค่ะ
ดึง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 
โอ้ยเค้กน่ากินจังเลยนะครับพี่น้องอยู่ร้านนานาเค้กนะคะอันนี้เป็น เป็นผู้จัดการร้านนี้นะคะ
พนักงานค่ะ
เป็นพนักงานร้านนี้ซื้อเค้กเอาแบบไหนนอ
หลายรสค่ะ
เอาแบบไหนไม่มีมากินแบบไหนวะ เอาเป็นสตรอเบอรี่ดีกว่า จะซื้อไปให้เพื่อนสาว สวยมากมีทุกอย่างมีทุกสไตล์เลยนะ เออร้านนี้มีทุกอย่างทุกสไตล์นะครับพี่น้องเขาติดซื้อไปเซอร์ไพรส์คนที่ห้องหักนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเพื่อนอาจจะเซอร์ไพรส์มาดามจุดกันได้เพราะว่างานมันเกิดมาดามจุดที่กันนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านเมรี่เทยหามาแล้วนะจ๊ะเจอกันจ้า
เลี้ยวหน่อย เดี๋ยวข้างหน้า
ค่ะพี่น้องตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของ เมรี่นะจ๊ะ เมรี่เธอหามาแล้วแต่เฮาสิยังบอกเอาเค้กลงไปนะคะพี่น้อง
เลี้ยวนี่ใช่ไหม
มากับปรเมศค่ะ มากับปรเมศเดี๋ยวเพื่อนตามมาแต่แต่เฮาสิยังบ่ทันเอาเค้กลงนะคะพี่น้อง ยังสิบ่เอาเค้กลงเดี๋ยวเฮาสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นอีกรอบแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคจ้า
บอมเอานี่มานั่ง
เมมานี่ Happy birthday to you ดับแล้วเบ้เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
ในกล่องคือเปล่าเสียงสิ
Happy birthday เมรี่เธอหามาแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขออายุมั่นขวัญยืนเด้ออืมร่ำรวยเงินทอง
สาธุ
เอาก็จิตื้อไม่ฟาดของสัน
นะคะพี่น้องนะอืม ว้าย มึก
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับเค้กวันเกิดในวันนี้
อืม เอฟ ซี นี่ เออขอให้เมลี่จงอ่ามีคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลายๆ
ปอ เสื้อฉัน
เป็นหมื่นเป็นแสน แสน sub สองหมื่นแสนนะคะ ของมาดามจูนนั่นนะคะ
ของฉันด้วย
รักพวกเขา เออ ของปรเมศด้วยเอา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 
เอา คือชีวิตของปรเมศนำ
อืม อืมปรเมศซื้อให้ด้วย
โอ้ยขอบคุณปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอโอ้ยสตูดิโอนะเจ้าค่ะ
นะคะ โอเคนะคะ
ของพี่แน็กด้วยของพี่แน็
อืม
ขอบพี่แน็กด้วยค่ะ
กด้วย
เนื้อย่างนะเจ้าค่ะแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคน
อืม
ไม่พี่แน็กออกหลอดไฟอย่างเดียว
นะคะอธิษฐานเอายิง
จ้าจ้า
อธิษฐาน
พี่แน็กออกตลอด
เออว่างก่อนเด้อเออเออ
อธิษฐาน อืม ขอมีคนหักเมลี่หลายๆอืม กิจการรุ่งเรื่อง
เป็นอย่างกิจการ
อืมเอาเมื่อคืนก็ให้ละละของขวัญนั่นน่ะ
อ๋อ โอ้ยมาหาเกโอ้ย
ให้ละเออโอ้
มันก็เหม็นโตแท้
ให้ ให้ของขวัญมาให้เลยอะโอเคนะคะ
ขอบคุณมาดามจูนมาก ๆ นะเจ้าค่ะ ขอบคุณปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอร้านยำยั่วๆจ้า
สิมาย่ำยั่วหยังล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าร้านยำนัว อืมเนาะ
ส้มตำยำ
ส้มตำยำนัว
เอาคือ
ส้มตำยำนัว
ตะปูอหย่างขึ้นมาขูดขาฉันมาเนี่ย
เอากูสิมาฝาดมึงหน่อยดิไอ้ยขอบคุณมาก
เอาไว้พี่น้อง
ๆ นะเจ้าค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในการกินหมูกระทะเลี้ยงตะหมูกระทะ ศูนย์
เต็มเม่มเต็มไหมเนี่ย
แต่ว่าไปฉีดโบท็อกซ์บ่เจ็บบ่อย่างเลยเด้ก็หมอหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
ของงานวันเกิดพี่น้อง
มองไหนมึงสิเจ็บ
อันนี้ลูกสาวนะคะ
บอก บอกกูเธอมันปวดไหมมันสิปวดอะไรกับปกติ
อันนี้น้องลอล่า ปรเมศค่ะ
แต่เป็นอะไรอีกแม่
อันนี้น้องทีมดาวแซลมอนนะจ๊ะ
สวย
ดาวแซลมอนภูเก็ต
โอ้ยตกอับแล้ว
อันนี้ดาว ดาวพาราไดซ์ภูเก็ตนะครับพี่น้อง
คิดว่าดาวพาราไดซ์เนี่ย
อืม แต่ก่อนอันนี้ดาวพัทยา
โอ้ย
เออ
บ้า
อืม อันนี้ดาวเรื่องนกท่านี่
อันนั้นดาวซินโดรม
อืม ดาวเรื่องนกท่า อันนี้ดาวพระศุกร์เมื่อคืนนี่แนน
เป็นบ้า
อืม เข้ารอบสอง
ชื่อมองเดียวกันบอย
อืม
ซื้อมาจากหมูมันเหลือมันมันเหลือคู่เดียว
นะคะ อันนี้ก็ดาว ดาวศรีราชา เฮ้ย ดาวอะไรนะ
อุบลค่ะ
โอ้ยอุบลบาอุดาวอุบลนะคะ
ไปแล้ว ราชารับตก
โอเคนะครับพี่น้อง
อ๋อมันคือใหม่
วันนี้เราอยู่ที่
มันกินบ่ท่าน
งานวันเกิดเมรี่เทยฮามาแล้วนะคะพี่น้อง
เออมันดำ
เพิ่นเรียงหมูกระทะ น้ำแดงนะคะ หมูกระทะอินเหียงอ้วนอยู่แล้วให้กินหมูวะสัน แนวมาก
เราไม่บูลลี่กัน
ไอ้ใจเนี่ยไปเอาจากอันไปเอาถ้วยหน่อยเนี่ย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเขา
ไม่เห็นอย่าง
ขออนุญาตกินนะจ๊ะ กินแบบยั่วๆนะจ๊ะ
ก็ต้องก็ต้องได้แล้ว
ก็แอมบอก
ค่ะตอนนี้เขาก็อยู่งานวันเกิดของเมรี่นะจ๊ะเมรี่เธอห้ามมาแล้วมาดามจูนได้มา
ตั้งไว้เลยหน้าผม
มาดามจูนได้มาเซอร์ไพรส์เมรี่นะจ๊ะแล้วก็เค้กเค้กก้อนหนึ่งนะคะพี่น้องเค้กก้อนหนึ่งนะคะ เค้กก้อนหนึ่งมาให้เพิ่นอืมเค้กก้อนหนึ่ง
มากินเนื้อย่างจ้ะพี่น้องจ๋า
Happy birthday เมรี่นะคะพี่น้อง
เวลาเวลาที่จะ
อืม
มาเลยมากินเนื้อย่าง
แล้วก็เขาตุ่มโฮมกันสมาตุ่มโฮมกันเนาะ ร่วมหมู่ร่วมพวกร่วมน้องนะคะ ที่เขาเคยเรียนมาน้ำกัน ที่เขาเป็นแบบว่า เป็นกระเทยนะคะมีแต่กระเทยนะคะ พี่น้อง
ไม่ตะกี้
ฝากอวยพรเมลี่นะนะเด้อพี่น้องเด้อมันนี้มาอวยพรเพิ่นแล้ว เอฟ ซี ของมาดามจูนก็อย่าลืมอวยพรเมลี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมอวยพรเมลี่จงเอ่อคือมาดามจูนได้อวยพรไปแล้วล่ะค่ะก็คือความเค้กมาเซอร์ไพรส์เพิ่นนะคะ ตอนนี้เพิ่นคอกินไปแย่งเขามาเห็นอย่างละบัดนี้เอา
ยังก็เดียว
อืมนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเป็นงานวันเกิดของมาดามจูนนะคะก็จะเป็นงานวันเกิดของจูนนะคะ อย่าลืมเด้อเสื้อผ้าที่บอไซเด้ออย่าลืมเสื้อผ้าที่บอไซตอนนี้คนมาบริจาคลายแห้ง นะคะ อืมอยู่กับปรเมศอยู่กับน้องอ่าช่างแต่งหน้า แน็กกี้นะคะ แล้วก็อยู่กับ
รอบสองข้างหอบประธานที่ประได้
เบิร์ดนี่มิตรซางแต่งหน้าด้วยพี่น้อง เบิร์ดนี่มิตรซางแต่งหน้าน้องลอล่า น้องลอล่าเวดดิ้งสตูดิโอนะคะพึ่งอืม แล้วก็
เวดดิ้งหัวแตก
น้องหัวแตกเวเบิงมอลลัมนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีปรปกโอ้ยปรเมศค่ะ ปรเมศเวดดิ้งสตูอืมแล้วก็น้องแน็กกี้นะคะ แน็กนะคะ เออมัน จักปีละฮะบริกินน้ำกันแบบนี้สิ โดนเติบเนาะโดนเติบเนาะหลายหลายแห้งแต่แต่จูนไปอันอยู่ภูเก็ตพลค่ะ
อีปอยคือซื่อแหละกูว่า
แต่แต่จูนไปอยู่ภูเก็ตแล้วก็กลับมากลับมาพอกันนะคะแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
ในจับมาทำคลิปกับเมลี่ด้วยนะคะพี่น้อง อืมเรางามงามนะคะพี่น้อง
น้อย
ของแพงนะเมลี่ แต่ก็อร่อยนะเมลี่
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่
เมลี่เฮียบ่ได้นะคะพี่น้องเฮียบ่ได้อืมหยอกกันแบบสิตลอดนะคะเดือนหน้าเป็นงานวันเกิดฉันนะ วันที่สาม
ไม่ก็
อืม วันที่สามนะครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวฮัสสิเดไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องเมรี่เทยฮามาแล้วนะจ๊ะ เมรี่
ค่ะ
ในช่องเมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ แล้วก็ช่องมาดามจูนนะคะ จูนชาแนลนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขาดไม่ได้นะจ๊ะถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี กับบ่มีจูนกับเมรี่ในมือนี้นะคะ อืมแล้วอย่าลืมแล้วห้ามขามโฆษณาเด็ดขาด
แมน
เน้นๆนะคะพี่น้องเน้นๆ คลิปนี้มาเบานัวหัวมวลให้มาพอกันนะคะเซอร์ไพรส์เมลีในงานวันเกิดนะคะ
ขวดอะไรนี่
โอเคไปแล้วนะคะ รักได้น้อยแต่รักนานๆ สวัสดีค่ะ
ฝากบล็อกทั้งสองช่องด้วยนะคะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้